ลูกโป่งอัดลมทิ้งไว้แค่คืนเดียว ปล่อยลมออกยังแตกลายขนาดนี้ นับภาษาอะไรกับท้องที่ใส่คนวัยเก้าเดือน ก็แตกลายไม่เหลือชิ้นดีสิคะ และนี่คือสภาพผิวหน้าท้องที่ถูกยืดจนแตกลายทั้งสามระดับ ผิวแตกลายจากผิวหน้าท้องเริ่มขยาย ผิวแตกลายใกล้คลอด และผิวแตกลายหลังคลอด อีฟออยล์ ผลิตภัณฑ์ที่ถูกคิดมาเพื่อผู้ที่มีปัญหาผิวแตกลายจากการตั้งครรภ์หรือแตกลายจากสาเหตุอื่นๆ รวมถึงรอยแผลเป็น ด้วยนวัตกรรม Niosome Encapsulation ซึมเข้าสู่ผิวทันทีเมื่อทา ช่วยปกป้องผิวก่อนเกิดรอยแตกลาย และช่วยบรรเทารอยแผลเป็นไม่พึงประสงค์ กักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้ผิวยืดหยุ่นได้ทุกระดับ ถ้าคุณไม่มั่นใจที่จะต้องสู้ชีวิตกับรอยแตกลาย ใช้ อีฟออยล์ เป็นประจำทุกวัน ไม่ว่ารอยแตกลายแบบไหน ก็หายเรียบแน่นอนค่ะ ไอซ์กล้ายืนยันขนาดนี้ไม่ใช่เพราะว่าไอซ์เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ EVES นะคะ แต่ไอซ์ใช้จริงมานานกว่า เจ็ด เดือน เพราะว่าเป็นท้องแรกของไอซ์จึงต้องเลือกสิ่งที่ดีและปลอดภัยที่สุด และไอซ์มั่นใจว่าต่อจากนี้ อีฟออยล์ จะเข้าไปเป็นอันดับหนึ่งในใจของคุณแม่ทุกคนอย่างแน่นอน ถ้าท้องต้อง อีฟ